สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกงขนุนใส่กระดูกหมูกันนะคะ เราจะเริ่มจากนำขนุนที่ยังไม่แก่มาปอกเปลือก แล้วล้างให้สะอาดเพื่อเอายางมันออก นำขนุนที่ปอกแล้วมาหั่นเป็นชิ้นๆ เพื่อเตรียมจะแกงนะคะ เครื่องปรุงของมันก็จะมีพริกแห้ง ข่า ตะไคร้ เม็ดผักชีและกระเทียม กะปิ น้ำปลาร้าค่ะ ส่วนผักที่จะใส่นั้นก็คือผักชะอมกับมะเขือเทศ จริงๆแล้วก็จะใส่ใบชะพูด้วย แต่ที่บ้านหญิงมอไม่มีใบชะพูนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะนำกระดูกหมูไปเคี่ยวในน้ำที่เดือด เมื่อกระดูกหมูเปื่อยแล้วเราจึงใส่ขนุนตามลงไปค่ะ ตั้งไฟกลางๆไปสักระยะ พอรู้ว่าขนุนเริ่มจะสุกแล้วถึงจะตามไปด้วยเครื่องปรุงที่เราโขลกแล้วนะคะ วิธีดูว่าขนุนสุกหรือยังนั้น ก็โดยการใช้ทัพพีตักขนุนขึ้นมาบีบดูหากขนุนมันเริ่มจะเปื่อย ก็แสดงว่ามันสุกแล้วนะคะ เมื่อใส่น้ำพริกลงไปแล้ว ถึงจะใส่มะเขือเทศและผักชะอมค่ะ ทางภาคเหนือนิยมแกงขนุนเพื่อจะรับรองแขกที่มาร่วมงานในงานมงคลนะคะ อย่างเช่นงานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงานและงานมั่น เพราะมีความเชื่อมาแต่โบราณว่าการกินขนุนในงานแต่งงานนั้น จะมีความเกื้อหนุนจุนเจือต่อกันของคู่บ่าวสาวนะคะ และยังมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งคือแกงขนุนในวันยอดพญาวันค่ะ วันยอดพญาวันของทางภาคเหนือก็คือวันที่มีการรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่นะคะ วันรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่ของทางภาคเหนือ ก็คือวันที่ 15 เมษายนของทุกปีนั่นเองค่ะ เคล็ดลับของการแกงขนุนให้อร่อยนั้น ก็คือเวลาเราปิดไฟแล้วอย่าเพิ่งปิดฝาหม้อนะคะ เพราะจะทำให้ผักที่เราใส่เป็นสีน้ำตาลไม่น่ารับประทานนะคะ หน้าตาแกงขนุนใส่กระดูกหมูของหญิงมอก็เป็นแบบนี้ค่ะ เรามาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วหวังว่าคงจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย หากชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ